หรือว่าจะกินแฮมชีส ห้องกะเพราไก่แฮมชีสเลือกเอาเอาอะไร
เออ เอาสมัคร
โอเค มาเวฟพร้อมกันเลยเบนซ์ขี้เกียจรอแล้ว
เวียพร้อมกันไม่ได้
ได้
เดี๋ยวมันไม่สุกไม่เชื่ออีก
สูเคยทำนี่เคยเป็นพนักงานมาก่อน
เป็นพนักงาน
เออ
พนักงานเป็น โอ้เป็นอย่างนี้เอามันต้องแก่อันนี้อยู่ดี
เป็นได้แค่ชู้ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป
แหละ อุ้ย มาริวเริ่มเข้าใจเดี๋ยวมาริวมาที่หลังเนี่ย ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
คนมาลองเอาคุณคุณนะคนมาที่หลังก็คงอะไรสักอย่าง
มาริวคุ้นออกมาริวคนเดียว
ประมาณนี้เนาะ เบอร์เกอร์ก่อนเลยเบอร์เกอร์แป๊บเดียว คนมาพี่โอ๋ไหนอ่ะ
มันมีรอยหยักอยู่เปล่า
นี่เหรอไม่ใช่
ไม่ส่วนจะอยู่บนมุมข้างบนอ่ะ ไม่มีใช่ไหม
กินอีกแล้ว
แจกอย่างนี้ได้ไหม อ๋อชิลนะพี่โอรู้ป่ะพวกผมมาหิวข้าวมาก โอเคกดเลขอะไรวะพี่เบอร์เกอร์ ฮะ
ไม่รู้อ่ะกี่นาทีในถุงอ่ะ เดี๋ยวมันบอกว่ากี่นาที
โอ้โห
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้กิน มันไม่ได้บอกอ่ะพี่มันบอกว่าอยากเวฟเท่าไหร่แล้วแต่เราเลย
เดี๋ยวพี่ว่าประมาณนาทีครึ่งก่อนเดี๋ยวมันไอ้นี่ไปนาทีครึ่งแล้วคว่ำหน้าลงด้วย เบอร์เกอร์
เออมันไม่มีบอกจริงนะเนี่ย
นี่ไงกดสองนี่ไงโอ้ยมาเร็วเอ้ยมันเป็นงูมันจิ้มตาไปแล้วเนี่ย
พี่โอ๋ขี้บ่นวะ
โอ้ พวกแกทำตัวเหมือนเด็กๆเหมือนเด็กๆเออ
มันเละแล้วมัน
<laughs> ใช่
ว้าย ไม่เป็นไรก็ปล่อยมัน